น้ำมันผีตายโหง ไม่รู้ว่า ผีห่าซาตานตัวไหน ดลใจให้ฉันคิด และทำอะไรที่แผลงๆ จะว่าเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ หรือเพราะความอยากได้ อยากมี อยากเด่นกันแน่ ที่ทุกวันนี้ทำให้ฉันเหมือนคนบ้าเข้าไปทุกขณะ วันนี้มีโอกาสได้คุยกับพี่แจ๋ว ซึ่งแม้วัยจะล่วงเข้าเกือบห้าสิบปีแล้ว แต่ความสะดุดตาในตัวเธอยังมองเห็น เธอเป็นผู้หญิงร่างเล็กๆ กระทัดรัด ผิวคล้ำ หน้าตาคมคาย แต่มนุษย์เรามักไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ ต้องการมากกว่านั้น เธออุตส่าห์เล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้ดิฉันฟัง เพื่อถ่ายทอด และเป็นวิทยาทาน พร้อมทั้งยืนยันด้วยตัวเองว่า สิ่งที่เธอกำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ แจ๋วเป็นชื่อเล่น ที่ใช้เรียกขานสาวน้อยวัยสิบหกปี ที่กำลังเป็นสาวเต็มตัว ด้วยฐานะทางบ้านที่ค่อนข้างลำบาก ทำให้เธอมีโอกาสเรียนหนังสือน้อยๆ พบรักเสียก่อน หลังจากนั้นไม่นาน ด้วยความเป็นเด็ก ทำให้มีอันต้องเลิกร้างกันไป แจ๋วจึงตั้งใจว่า จะทำมาหากินอะไรก็ได้ ที่ได้เงินมากมายให้สมกับความยากลำบาก เธอจึงตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต ด้วยการถูกเพื่อนฝูงชักชวน ให้หาเงินด้วยวิธีการนอนกับฝรั่ง แล้วได้เงินเป็นจำนวนมาก เมื่อมีครั้งแรกเกิดขึ้น ครั้งต่อไปย่อมตามมา ด้วยว่าเป็นงานสบายและหาเงินง่าย พอนานเข้า เกิดการชิงดีชิงเด่นแย่งแขก ถ้ามีแขกมาก นั่นหมายถึงเงินที่จะตามเข้ามา โคราชสมัยนั้น จึงคลาคล่ำไปด้วยพวก จี ไอ และผู้หญิงหาเงิน สาวแก่แม่ม่าย ต่างหันมายึดอาชีพนี้กันมาก ในตอนนั้นแจ๋วคิดว่า ทำยังไงให้คนที่นอนกับเธอแล้วติดใจ มีคนรู้จักที่อยู่แถวละแวกบ้านของแจ๋ว ชักชวนให้ไปทำเสน่ห์ ลงอักขระบนตัวเธอ จะทำให้ผู้ชายรักหลงไหล เป็นหมอที่มาจากเขมร ทำให้แจ๋วสนใจ และตกลงใจที่จะไปทำในวันรุ่งขึ้น ในวันที่ไปพบหมอเขมร แต่งชุดธรรมดาปกติ แต่พอจะเริ่มพิธีก็เปลี่ยนเป็นสีขาว จุดธูปจุดเทียนว่าคาถาอยู่เป็นนาน ในที่สุดก็ให้แจ๋วถอดเสื้อผ้าออก แล้วทำเหมือนสักน้ำมันบนตัวของเธอ ตั้งแต่หน้าอกจนถึงท้องน้อย แจ๋วรู้สึกเจ็บมาก แต่ก็ทนได้ เพราะนึกถึงรายได้ที่ดี หากมีคนมาติดใจเธอมากๆ ต้องไปให้หมอสักน้ำมันอยู่ถึงสามวัน ไม่มีร่องรอยสี น้ำมันที่ใช้สักให้นั้น เป็นน้ำมันผีตายโหง ที่เป็นผู้ชาย และจะไม่มีใครถอนได้ นอกจากตัวของหมอเอง หลังจากนั้นแจ๋วรู้สึกว่าตัวเองร้อนวูบวาบตลอดเวลา และเมื่อได้ออกทำงานก็เป็นจริงอย่างที่หวัง มีแขกมากมายมาติดพัน ทั้งฝรั่งทั้งไทยจนรับไม่ไหว เงินทองจะเรียกเท่าไหร่ก็ได้ แต่ที่เธอเป็นกังวลมากที่สุดก็คือ เวลาที่ร่วมหลับนอนกับแขก จะมีความรู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่ตัวของตัวเอง ใหม่ๆก็ยังไม่เท่าไหร่ พอนานๆเข้าจะเหนื่อย จะพักก็ไม่ได้ ดูเหมือนจะมีอะไรสักอย่างที่คอยบังคับให้รับแขกอยู่ร่ำไป หรือบางทีก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาหาในความฝัน มาขอร่วมหลับนอน แต่ว่ามันจะมาแบบว่า เห็นเป็นผู้ชายร่างสูงใหญ่กำยำ เสื้อผ้าขาดวิ่น มีกลิ่นเหม็น เหมือนครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์ ครึ่งหนึ่งเป็นสัตว์ น่าเกลียดน่ากลัว มันแสยะยิ้ม และตัวแจ๋วก็ต้องยอมให้มันทำอะไรต่ออะไรทุกครั้งที่มันมาหา ไม่ว่าเวลาไหน มันส่งเสียงดังครอกครอก โถมร่างอุบาทเข้ามาหาอย่างหื่นกระหาย บางทีเหมือนว่ามันจะฝังเขี้ยวลงบนซอกคอ มือมันจิกกอดรัดรึง และเสพสวาทรุนแรง แล้วมันยังพูดว่ามันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะมันอยู่กับแจ๋วตลอดเวลา แรกๆแจ๋วก็คิดว่าฝันไปเอง แต่มันมาเป็นประจำ ทำให้เธอเริ่มหวาดผวา เพราะมันชัดมากขึ้นทุกที เหมือนได้หลับนอนกับคนจริง เสียแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกอ่อนเพลีย และที่สำคัญ เธอมักจะมีรอยแผลเสมอ ก็ในเมื่อเป็นความฝัน ทำไมจะมีร่องรอยต่างๆ เช่นลำคอเป็นรอยเหมือนมีใครมากัด และตามบริเวณลำตัวในบางครั้ง ซึ่งพี่แจ๋วเล่าว่า ระยะหลังๆเธอเหมือนคนประสาทเสีย ไม่ได้ทำงานขายบริการอีก บางทีนอนในตอนกลางวัน เหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น ได้ยินเสียงคนแหวกสังกะสี ที่เป็นรั้วบ้านดังแขวกๆเข้ามาในบ้าน เมื่อจะลุกออกไปดู ตาก็ลืมไม่ขึ้น สักพัก ก็จะได้ยินเสียงคนเข้ามาใกล้ตัว เวลาอยู่บ้านเธอจะนุ่งผ้าถุง เหมือนมีคนมากระชากขาให้แยกออกจากกัน แจ๋วสะดุ้งสุดตัว ลืมตาตื่นด้วยความหวาดผวา ในที่สุดมากๆเข้าทนไม่ไหว ก็ไปหาพระให้รดน้ำมนต์ อาการก็ดีขึ้นมาบ้าง นานครั้งถึงจะมีการถูกรบกวน พี่แจ๋วว่าน่าจะเป็นวิญญาณของผีตายโหง ที่หมอเขมรเอาน้ำมัน มาสักลงบนตัวของเธอ จนปัจจุบันแม้ว่าอายุจะมากขึ้น มันยังติดตัวตามเธออยู่ตลอดเวลา ไม่ไปไหน ในวันที่คุยกับเธอ เธอเล่าไปพร้อมกับบางทีเหมือนหวาดกลัว ทั้งที่เหตุการณ์นี้ ผ่านมาได้ยี่สิบกว่าปีแล้ว และเธอยังได้เล่าว่า เวลาไปงานที่เขามีพิธีไหว้ครู เหมือนของที่อยู่ในตัวเธอ จะลุกขึ้นมาอาละวาด แต่มีผู้เล่าให้ฟังว่า แรงมหาศาลเหมือนผู้ชาย พูดจาห้าวหาญ ดุร้ายกาจเกรี้ยว เป็นของที่ไม่ดี และไม่มีใครแก้ให้ได้ เพราะน้ำมันผีตายโหง ได้แทรกซึมเข้าตามตัวไปหมดแล้ว พร้อมกำกับด้วยคาถาอาคม ผู้เขียนคิดว่าอย่างนี้น่าจะเป็นการเล่นแล้วเข้าตัวเอง ไม่ทราบว่าจะเรียกแบบนั้นได้หรือไม่ แม้แต่เพื่อนฝูงที่ใกล้ชิด ก็ยืนยันเรื่องนี้กับผู้เขียนว่าจริง ปัจจุบัน เธอมีครอบครัว มีลูกชายหนึ่งคน และสามีก็เป็นคนดี สามีเธอเคยเล่าให้พี่แจ๋วฟัง และพี่แจ๋ว ได้ถ่ายทอดให้เราฟัง เขาบอกว่ามีอยู่คืนหนึ่งเขากลับดึก เขาเห็นตัวพี่มีรอยแดงเป็นจ้ำๆ คิดว่าแอบมีชู้ เลยจ้องจะจับผิด แกล้งหลอกว่าไปทำงาน พอดึกๆเขาย้อนแอบดู เขาบอกว่า เขาเห็นด้วยตาตัวเอง เขาเอาตาแนบที่ผนังของข้างฝาที่มันมีรู มองเห็นเป็นควันสีดำ เคลียร์คลอยบนตัวพี่ แล้วค่อยๆเป็นภาพที่ชัดเจน รูปร่างอย่างที่พี่เคยบอก ครึ่งคนครึ่งสัตว์ คือลำตัวช่วงบนเหมือนมันใหญ่มากกว่า มันกำลังหลับนอนกับพี่ เขาบอกว่าทั้งกลัวทั้งขยะแขยง เขาเหมือนโดนอำนาจลึกลับ สะกดจิตให้ยืนนิ่งมองอยู่อย่างนั้น มองดูอสูรกาย แล้วมันยังส่งเสียงคลอกคลอก เหมือนมันรู้มีคนดูอยู่ เพราะมันหันหน้ามา แล้วแฟนพี่มองหน้ามันไม่ถนัด รู้แต่ว่าหูใหญ่มาก แล้วก็กลายเป็นควัน ม้วนหายไปที่ตัวของพี่ แฟนพี่ว่าเหมือนหิ่งห้อยเป็นร้อยๆตัวระยิบระยับไปหมด และตั้งใจว่าจะเลิกกับพี่ แต่เขาบอกว่าพอเห็นหน้าพี่มันเลิกไม่ได้ ไม่รู้ว่าทำไม เสียงพี่แจ๋วหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า ก็คงเป็นของที่พี่ทำไว้มันให้ทั้งคุณ และโทษกับเรา แต่ผู้เขียนว่ามันน่าจะให้โทษมากกว่า พี่แจ๋วว่าบางทีปวดท้องแทบตาย ต้องหามส่งโรงพยาบาล พอถึงหมอก็หายไปเฉยๆ เธอบอกว่าคิดตลอดเวลา ถึงทุกวันนี้อยากเอาของที่ทำไว้ออก ผู้เขียนยังว่าเพียงแต่เราหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิก็น่าจะช่วยได้ แต่เธอบอกว่าทำไม่ค่อยได้ เหมือนมีมารมาคอยขวางเอาไว้ ทั้งทั้งที่บางครั้งพยายาม ก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร สาเหตุมาจากน้ำมันผีตายโหง หรือว่าประสาทหลอนไปเอง ของแบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับใคร ก็คงจะไม่มีใครรู้ แต่ความจริงมันน่าจะเสื่อมไปตามกาลเวลา หรือบางทีมีหนี้กรรมต่อกัน ที่จำต้องชดใช้ จะเป็นแบบลักษณะไหน สุดแท้แต่กฎแห่งกรรมนั้นๆหรือเปล่า ไม่อยากเดา รู้แต่เพียงว่าเราควรทำวันนี้ให้ดีที่สุด รู้จักการพอประมาณ ชีวิตก็จะมีความสุข พี่จ๋าว่าทุกวันนี้เมื่อนึกย้อนมาเหมือนตกนรกทั้งเป็น อัปยศอดสูในหัวใจ ในทุกเรื่องที่เกิดขึ้น ผู้เขียนเองยังปลอบประโลมไปว่า ไม่มีใครแก้ไขอดีต ให้สวยสดงดงามได้ เพียงเราทำวันนี้ให้ดี ถึงแม้ว่าจะไม่มีสิ่งใดตอบแทนก็ตาม อดีตก็เหมือนเงาที่คอยสะท้อนตัวเราเอง จริงไหมล่ะคะ